คุณวิกกี้สุนิสาเจตครับ ก็เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยความรักของคนทั้งสองครับงานนี้เจ้าบ่าวน้ำตาไหลอีกแล้วนะครับกับความประทับใจในตัวเจ้าสาวนะครับลองไปดูครับสำหรับภาพบรรยากาศติดตามได้จากทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงครับ
บรรยากาศงานฉลองมงคลสมรสของชายชาตโยดมหิรัญยธิติกับนางเอกสาววิกกี้สุนิสาเจตเมื่อค่ำคืนของวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาเต็มไปด้วยบรรยากาศของความรักระหว่างเจ้าสาวและเจ้าบ่าวค่ะโดยเจ้าบ่าวได้บอกว่าวันที่ 16 เป็นวันที่ครบรอบ 5 ปีพอดีจึงได้เลือกเป็นวันฉลองมงคลสมรส ก่อนงานเริ่มได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนโดยเจ้าสาวอยู่ในชุดราตรียาวสีขาวส่วนเจ้าบ่าวอยู่ในชุดสูททั้งคู่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ารู้สึกตื่นเต้นเพราะมีแขกมาร่วมงานเป็นจำนวนมากโดยยังได้เล่าถึงบรรยากาศตอนงานพิธีสมรสที่จัดขึ้นที่หัวหินเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าวันนั้นเป็นวันที่มีความสุขที่สุดเพราะเป็นวันที่คนที่รักเราและเรารักมาอยู่ร่วมกันในงานโดยเจ้าสาวได้บอกว่าวันนั้นเจ้าบ่าวร้องไห้มากที่สุดค่ะ โดยทั้งคู่บอกว่าไม่มีคำมั่นสัญญาให้กันเพราะทุกอย่างพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเรามีความสุขมากแค่ไหนเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเพราะว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันมากกว่าความรักจนเป็นความผูกพันเพิ่มขึ้นทุกๆวัน โดยเจ้าสาววิกกี้บอกว่าจะดูแลพี่ชายให้ดีที่สุดในทุกๆด้านโดยงานนี้ฝ่ายชายถึงขั้นร้องไห้จนเจ้าสาวต้องเข้ามาปลอบเพราะเจ้าบ่าวได้บอกว่าตลอด 5 ปีที่ผ่านมาได้บอกวิกกี้ตลอดเวลาว่าไม่เคยรู้สึกว่าอยู่คนเดียวและเป็นเวลาที่มีความสุขที่สุดค่ะ
ก็บอกพี่ชายว่ารักพี่ชายพี่ชายคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ก็รักเขาที่สุด
เป็นเหมือนคือตลอด5 ปีที่ผ่านมาที่วันนี้คือวันครบรอบ5 ปีนะเนี่ยวันที่16ถึงได้เลือกวันนี้ครับเป็นวันแต่ง วันฉลองก็คือ5 ปี ที่ผ่านมาก็คือบอกเขาตลอดว่า ไม่เคยรู้สึกว่าอยู่คนเดียวเลย แล้วก็ ต่อทำไม จะแบบบิว นี่รู้ใจตลอดเวลา ได้ยินเสียงก็รู้นะครับ คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ คือ <laughs> ทุกอย่างมันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าเรา มีความสุขมากแค่ไหนที่ ได้อยู่ข้างๆเขา
จริงๆแล้วกี้ก็อยากดูแลพี่ชายให้มากขึ้นในทุกๆด้านนะคะก็ จะพยายามหัดทำกับข้าว <laughs> แล้วก็ดูแล ทุกๆส่วนนะคะของชีวิตเขา
ส่วนเรื่องของทายาททั้งคู่บอกว่าอยากจะทำงานก่อนเพราะอยากจะพร้อมกว่านี้และขอปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเนื่องจากช่วงนี้ยุ่งอยู่เรื่องงานส่วนเรื่องฮันนีมูนนั้นยังไม่มีการวางแผนรอเวลาว่างพร้อมกันทั้งคู่แต่วางแผนไว้ว่าอยากจะไปอิตาลีสเปนแถบประเทศยุโรปและญี่ปุ่นเพราะทั้งคู่นั้นยังไม่เคยได้ไปด้วยกันค่ะ ส่วนแนวคิดของการจัดงานนั้นคล้ายกับงานที่หัวหินก็คือ Mood and Tone เพราะทั้งคู่ชอบอะไรที่เป็นแบบคลาสสิกดอกไม้สีขาวและเทียนเพราะเป็นคนที่ชอบเทียนมากอีกทั้งงานนี้เจ้าสาวเป็นคนออกแบบเองทั้งหมดส่วนเค้กของทั้งคู่เลือกเป็นเค้กสีขาวและบริเวณหน้างานได้มีการจัดแสดงรูปพรีเวดดิ้งของทั้งคู่และภาพถ่ายส่วนตัวให้กับแขกที่มาได้ชื่นชมส่วนของชำร่วยเป็นสมุดโน้ตเล่มเล็กค่ะ ส่วนบริเวณงานนั้นได้มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีมากมายรวมไปถึงผู้บริหารช่อง 3 ผู้จัดละครเพื่อนนักแสดงโดยทั้งหมดได้อวยพรให้ทั้งคู่ครองรักกันนานๆมีความสุขมากๆ
ค่ะก็ยินดีกับพี่ชายแล้วก็วิกกี้ด้วยนะคะ เป็นคู่ที่แบบ ดีใจอะค่ะที่เห็นทั้งสองได้แต่งงานกันนะคะเป็นคู่ที่น่ารักมากแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรใดๆก็ขอให้ผ่านมันไปด้วยอย่างราบรื่นแล้วก็เป็น กำลังใจให้กันและกันในการใช้ชีวิตคู่ต่อไปนานๆนะคะ
ครับทราบว่ามีความสุขแล้ว วันนี้ก็มีความสุข เพราะฉะนั้นวันต่อต่อไปขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้น ไปกว่าวันนี้ แล้วก็ขอให้รักกันมากๆไปกว่าวันนี้ พี่ชายมีหลานเร็วๆนะ อยากจะรู้ออกมาหน้าตาจะเป็นไง เพราะพี่ชายก็ตอแหลตอแหล <laughs> วิกกี้ก็ทะเล่นทะเลนลูกก็ออกมาน่ารักอะนะอยากเห็นให้ไวให้ไวนะจ๊ะ
ก็แสดงความยินดีนะครับกับพี่ชายแล้วก็วิกกี้นะครับทั้งสองคนนี้เป็นคนที่น่ารักนะครับ ดีใจมากเลยทั้งสองคนนี้ได้มาคู่กันนะครับ พี่ชายครับ อยากอุ้มหลานครับพี่ขอด่วนๆเลยมันต้องน่ารักมากๆแน่ๆเลยครับ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เออฉันรอเธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้าง
สุกฤตพานิชกิจดำรงถ่ายภาพทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง
มา
TNN 24 รายงาน
เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา